สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ เรายังอยู่บ้านแล้วก็ทำสวนบอนสีนะฮะวันนี้จะมารีวิวบอนสีที่มีชื่อว่าไทยนิยม แล้วก็จะมาผ่าหัวขยายพันธุ์บอนสีที่มีชื่อว่าไทยนิยมกันนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้แหละคือไทยนิยม เดี๋ยวจะเปิดคู่มือแล้วก็รีวิวให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าไทยนิยมเนี่ยเป็นยังไงโดยอ้างอิงจากคู่มือเล่มนี้ก็คือบอนสีคาราเดียมนะครับโดยสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทย ภายในนี้เนี่ยก็จะเป็น directory เป็นคู่มือ แล้วก็เป็น นำทางให้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลของบอนสีพันธุ์ต่างๆในประเทศไทยรวมถึงการเลี้ยงบอนสีต่างๆด้วยนะครับบอนสีไทยนิยมเนี่ยเป็นบอนสีเป็นลูกผสมของแม่กองเป็นลูกผสมของแม่กองกับลูกไม้ใหม่นะครับแม่กองกับลูกไม้ใหม่ผสมพันธุ์โดยคุณชาวลิตสำเภาพาณิชย์นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งชื่อโดยคนตั้งชื่อโดยคุณพิเชษฐ์สุดทูปนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นไม้ใหม่ปีที่แล้วนี่เองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับลักษณะคือต้นสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรอ่ะสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับพื้นใบสีขาวพื้นใบสีขาวนะฮะกระดูกและเส้นสีเขียวมีเม็ดแดงใหญ่เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของบอนสีที่มีชื่อว่าไทยนิยมใกล้ๆกันนะครับไทยนิยมใกล้ๆกันอ่ะ น่าจะชัดนะครับ ใบ สวยไหม <laughs> สวยนะครับใบโพใบรูปหัวใจอ่าใบไทยที่สวยมากนะฮะพื้นใบสีขาวอ่าถ้าเราสังเกตนะครับพื้นใบมีสีขาว แล้วก็กระดูกและเส้นสีอะไรครับผมสีเขียวอ่านี่กระดูกและเส้นนะครับสีเขียวระหว่างหูสี แดงเลือที่เขาบอกเห็นไหมว่าระหว่างหูสีแดงเลือนะฮะแล้วก็ก้านใบสี สีเขียว <laughs> ก้านใบสีเขียวนะฮะนี่นี่นี่ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพื้นใบสีขาวครับผมพื้นใบมีสีขาวก็คือไม่กัดสีนะฮะไม่กัดสีชมพูสีแดงต่างๆพื้นใบมีสีขาวมีเม็ดสีแดง สดอยู่ทั่วทั้งใบเห็นเม็ดสีแดงสดนะครับกระดูกและเส้นใบเนี่ยสีเขียวก้านใบก็ สีเขียวเห็นไหมฮะตรงนี้ อ่ะจำแค่นี้ก็พอไทยนิยมนะฮะถ้ากัดสีต่างๆเนี่ยไม่ใช่ไทยนิยมไม่ใช่ไทยนิยมนะไทยนิยมคือพื้นต้องเป็นสีขาวครับผมพื้นต้องเป็นสีขาวมามาผ่าหัวไทยนิยมกันครับ เราจะนำบอนสีไทยนิยมออกจากกระถางนะครับกระถางนี้จะเป็นกระถางสิบนิ้วนะฮะต้องบอกว่าไทยนิยมเนี่ยโตไวมากโตไวจนอ่าจนล้นกระถาง เจ็ดแปด นิ้วเราเลยนะฮะไทยนิยมเนี่ย อ่ะเราก็ เอาดินเกลี่ยดินออกนะครับ โอ้โหรากเยอะมาก รากไทยนิยมเยอะมากนะครับ อ่ะเราเคลียร์รากออกให้หมดนะครับ รากใหม่เยอะมาก ล้างรากนะครับผม มาดูหัวกันโอเคอู้เขี้ยวเยอะมาก เขี้ยวไทยนิยมเยอะมากได้ได้ได้ครับได้เลยนี่นี่มาดูเขี้ยวเขี้ยวบอนสีไทยนิยมกันครับ นี่ ตัดรากออกเลยจะได้เหลือแต่หัวนะฮะ ใช้คัตเตอร์เคลียร์ราก ตัดรากออกเพื่อจะได้เห็นหัวที่ชัดเจนนะครับ วันนี้เราจะไม่ล้มต้นนะฮะเพราะว่าเราไทยนิยมเรายังไม่มีหน่อ ไทยนิยมยังไม่มีหน่อครับเราก็เลยยังไม่กล้าล้มต้นจะเก็บต้นแม่ไว้ก่อน แต่ว่าเขี้ยวเยอะมากถ้าเขี้ยวเยอะอย่างนี้คือโอเคครับผ่าน หลังจากที่เราเลาะรากเสร็จแล้วก็ตัดหัว บอนสีเราออกมานะครับให้เหลือไว้แต่จอมนะฮะนี่เป็นไม้จอมจากนั้นเราก็นำปูนแดง ทาบดแผล เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับที่ ไม้จอมเรานะฮะแบบนี้เลยทาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็นำลงปลูกในดินปกติครับ อ่ะเขายังมีรากอยู่อย่างนี้คือรอดนะครับรอด อ่ะอันนี้เราก็จะเอาไปผึ่งไว้ให้แห้งนะฮะไม้จอมของไทยนิยมแบบนี้นะฮะส่วนหัวนี้เราจะมาผ่ากันจริงๆตำราหลายเล่มบอกเราว่าให้เราทิ้งไว้หน่อยหนึ่งนะฮะประมาณชั่วโมงนึงเพื่อให้เขาแบบไม่สดมากให้เขาฝ่อให้เขาเหี่ยวนิดหน่อยเวลาที่เราผ่าเนี่ยมันจะไม่กรอบจนเกินไปแต่ว่าเราก็เราก็จะผ่าเลยแล้วกันนะฮะเราจะฉีกตำราหน่อยนะครับก็ใช้ใบมีด อ่าโกนหรือใบมีดคัตเตอร์ทั่วไปนี่แหละผ่าครับแต่ถ้าอันนี้มันจะบางๆหน่อย เราก็ ผ่าเลยครับ การใช้ใบมีดอย่างนี้คือดีกว่ามันจะคมนะครับ แต่ก็ใช้อะไรอะไรก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้องวอรี่มากครับ ผ่าเลยนะฮะแบบนี้เลย มันสนุกตรงผ่านี่แหละนะผมยังสนับสนุนให้ทุกท่านผ่าต้นบอนสีกันอยู่นะฮะใครที่มีต้นไหนลองได้ก็ลองเลยนะครับ ลองได้ก็ลองเลย แล้วก็สุดท้ายหัวสุดท้ายเล็กๆนะครับโอ้นี่น่าจะเกิดดีเพราะว่า ไอ้เขี้ยวเยอะมากครับอันนี้อันนี้น่าจะเกิดดีเพราะเขี้ยวเยอะ ผ่าไปเรื่อยๆนะครับผ่าเป็นชิ้นๆให้มีเขี้ยวติดมาถ้าเขี้ยวติดยิ่งเกิดง่ายครับ ถ้ามีเขี้ยวติดยิ่งเกิดง่าย อันนี้จะชิ้นใหญ่หน่อย ผ่าเสร็จก็นำชิ้นบอนเรามาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับน้ำเปล่าให้สะอาดเลยให้หมดยางนะฮะให้หมดยางผ่านน้ำแบบนี้เลย นำชิ้นบอนที่ล้างน้ำจนหมดยางแล้วมาแช่ในน้ำปูนใสอีกสิบนาทีนะครับ น้ำปูนแดงด้วยน้ำปูนใสสิบนาที เพื่อป้องกันเชื้อรา แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้เลย ทิ้งไว้สิบนาทีแล้วก็เอาออกมา จากนั้นก็ผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็เอาลงวัสดุชำเราได้เลย หลังจากที่เรานำชิ้นบอนเราเนี่ยผึ่งลมให้แห้งนะครับ อันนี้คือชิ้นบอนเราผึ่งลมให้แห้ง เราก็นำชิ้นบอนที่เราผึ่งลมแห้งแล้วเนี่ยมาใส่วัสดุชำเราก็คือขุยมะพร้าวที่แช่น้ำมานานหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวัน แล้วก็ตักชิ้นบอนเรา ตักชิ้นบอนนะฮะ ใช้มือจับก็ได้นะครับ แต่ว่าผม ผม ชอบใช้ช้อนตัก <laughs> เป็นแบบเหมือนของเล่นดีนะฮะ ก็วางลงไป หันด้านขาว หันด้านผิวสีขาว สัมผัสกับวัสดุชำเรานะครับ ผิวสีขาวสัมผัสกับวัสดุชำเราแบบนี้ นี่นะฮะ ก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ แบบนี้เลยปักลงไปครับ สำคัญคือชิ้นบอนเราต้องแห้งนะครับ ชิ้นบอนเราต้องแห้ง เสร็จแล้วเราก็ทำการปิดฝากล่องไว้นะครับ อย่าลืมเขียนชื่อบอนสีว่าไทยนิยมนะฮะ เราผ่าได้ ยี่สิบห้า ชิ้น วันที่ผ่าคือ สามสิบเอ็ด สิงหาหกสี่นะครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ตั้งไว้ในร่มครับ เรียบร้อย วันนี้เราก็ทำสวนบอนสีกันเรียบร้อยนะฮะ เสร็จภาร- เสร็จสิ้นภารกิจกับการผ่าหัวขยายพันธุ์บอนสีที่มีชื่อว่าไทยนิยมครับ แล้วเราเอาต้นแม่เนี่ยเลี้ยงในถุงก่อนสัก สองสาม วันหรืออาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งก็ได้ให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่แล้วเราก็ค่อยเลี้ยงตามปกติ ตอนนี้ก็อบไว้ก่อนในถุงนะครับ เพื่อเร่งรากแล้วก็ห่างไกลจากศัตรูพืชต่างๆ ส่วนชิ้นบอนที่เราทำการผ่าแบบนี้ อ่า แบบนี้อยู่ในกล่องนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้น วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาที่เราทำการผ่าอีกสักประมาณ หนึ่ง เดือนก็จะเริ่มมีรากแล้วก็มีใบ แล้วก็ย้ายลงกระถางสักประมาณ สอง เดือนมีใบ เราก็จะ อ่า เอาใส่กระถางอ่ะ แล้วก็ค่อยแบ่งปันแล้วก็จำหน่ายออกไปนะครับ ไม่แพงนะ ไทยนิยมจะเป็นบอนที่บอนใหม่ ผมว่าราคาก็ยังเอื้อมได้อยู่นะ ผมซื้อมาตอนนั้นต้นเล็กๆก็ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ไม่ถึงกับเป็นบอนที่เป็นบอนตัวท็อปอะไร เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายด้วย เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยใบสีขาว แล้วก็จุดสีแดงๆที่กระจายตามใบเนี่ย ก็จะมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะครับ คือไทยนิยมนี่แหละ อย่าลืมนะครับ ไทยนิยมเนี่ยไม่กัดสีนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า บอนสีไทยนิยมไม่ได้กัดสีชมพูกัดสีแดงต่างๆ แล้วก็ใบไม่กลม ใบจะเป็นใบไทย เป็นรูปหัวใจสวยมากนะครับ น่าสะสมอีกตัวหนึ่ง อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้อยู่บ้านทำสวนบอนสี ดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ